สวัสดีค่ะ วันนี้แค่อยากออกจากบ้านนะคะ เราไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่ไหนกันค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปดูวิธีการทำโต๊ะ camping ค่ะ เพราะต้องบอกนะคะว่าทุกครั้งที่เราไป camping เนี่ยนะคะ เราไม่มีโต๊ะเป็นของตัวเองเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้นั่งทานข้าวกับพื้น ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนนะคะ จากเก้าอี้ค่ะ ให้มาเป็นโต๊ะ camping ค่ะ ในราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ เก้าอี้ที่เราจะมาเปลี่ยนนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้เราได้ฟรีมานะคะ แล้วก็อายุการใช้งานก็คือมันค่อนข้างนานแล้วแหละ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนค่ะ เก้าอี้อันนี้เนี่ยให้มาเป็นโต๊ะ camping เราจะได้มีโต๊ะไป camping กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมกันเลยนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือโครงเก้าอี้ของเรานะคะ เราได้นำส่วนของผ้าที่เป็นที่นั่งออกเป็นที่เรียบร้อย ได้โครงมาก็ทำการวัดได้เลยค่ะ ในส่วนของเหล็กที่อยู่ในวงกลมสีเส้นด้านหน้า เราจะทำการตัดเส้นซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดนะคะ ส่วน2เส้นตรงกลางเราจะไขน็อตออกมาค่ะ แล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนเพื่อเป็นรองฐานโต๊ะนะคะ ไม่ให้ยุบตัวลง ส่วน2เส้นทางด้านหลังเราจะนำออกมาเพื่อเป็นฐานรองไม้ท็อปนั่นเองค่ะ ใครที่มีโครงเก้าอี้แบบนี้คุณก็สามารถทำตามขั้นตอนอย่างที่เบลบอกได้เลยนั่นเองนะคะ เราได้ทำการไขเอาเสา2ต้นด้านหน้าออกมาแล้วนะคะ เมื่อเราได้ออกมาเนี่ยเราจะทำการตัดแบ่งออกเป็น4ต้นนะคะ ก็คือ2ต้นด้านหน้าก็แบ่งครึ่งไปเลยค่ะ เราจะได้เสาเป็น4ต้นนั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้เสาเป็น4ต้นแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องเอาเสาอันนี้เนี่ยนะคะ ไป ล็อกมุมนะคะ อยู่ตรงฐานโต๊ะนะคะ เพื่อที่เวลาเรากางโต๊ะออกมาเนี่ย มันจะได้ไม่มีความยวบลงจนเกินไปค่ะ อย่างน้อยก็ยังคงติดเสาอันเนี้ยที่เราได้ขันน็อตติดไว้แล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นความสูงพอดีนะคะ ในส่วนนี้คุณต้องวัดเอานะว่าอยากได้ความสูงของโต๊ะเนี่ยเท่าไหร่ ก็ต้องวัดพอดี แล้วก็ตัดเสาให้ตามมุมองศาที่พอดีด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อเราขันน็อตนะคะใส่ฐานโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการตัดในส่วนของที่เหลือออกนะคะ ที่มันยื่นออกมาทำให้มันเตียนเท่ากันหมด เพื่อที่เราจะได้ทำการวางไม้ท็อปได้นั่นเองค่ะ ตัดแล้วเนี่ยก็คือเจียเก็บขอบมุมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มันจะได้ไม่บาดมือในเวลาที่เราใช้งานนะคะ เมื่อเราได้ทำการตัดนะคะในส่วนเกินออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีก้ามปู PVC ค่ะ มายึดด้านบนค่ะ ยึดด้านบนเพื่อที่เราจะได้เอาฐานไม้ท็อปเนี่ยนะคะมาล็อกได้ เวลากางออกเราจะฐานไม้ท็อปมาล็อกแล้วก็สามารถวางในส่วนของโต๊ะไม้ท็อปได้แบบพอดีนั่นเองค่ะ เราก็ได้ทำการยึดทั้งหมดแล้วก็ลองกางออก คุณจะเห็นวงกลมนะคะ สีส้มอันนี้คุณจะเห็นว่ามันมีความไม่พอดีกันอยู่นะคะ เราก็จะตัดท่อ PVC เนี่ยนะคะมาล็อกตรงกลางอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่ฐานรองไม้ท็อปจะได้ตรงไปในเส้นตรงทางทิศเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อคุณได้ฐานโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของไม้ท็อปนั่นเองนะคะ ในส่วนของงานไม้ค่ะ คุณอยากจะได้ความกว้างของหน้าไม้ขนาดไหน คุณทำการวัดแล้วก็ตัดตามความต้องการของคุณได้เลยค่ะ แล้วก็คำนวณดีๆนะคะว่าโต๊ะของคุณมีความยาวขนาดไหน และจะต้องใช้ไม้กี่อัน โต๊ะของเบลค่ะ ใช้ไม้ทั้งหมด 26 อันค่ะ เบลก็ได้ทำการวัดแล้ว แล้วก็ตัดแล้วแบ่งเป็นซี่ๆทั้งหมด 26 อันอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้จำนวนตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เราก็นำไม้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปทำการขัดค่ะ เพื่อลบเหลี่ยมนะคะ ลบเสี้ยนออกนะคะ เวลาใช้งานมันจะได้ไม่ทิ่มมือเรานั่นเองนะคะ เมื่อเราทำการขัดเหลี่ยมมุมออกต่างๆหมดแล้ว เราก็จะทำการทาชแลกก่อนค่ะ เมื่อคุณทาชแลกนะคะ ทาชแลกเรียบร้อยแล้วก็นำไปตากแดดให้มันแห้งนะคะเพราะต้องบอกนะคะว่าเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้ไม้เนี่ยมีความฟูมากยิ่งขึ้น แล้วก็เมื่อคุณทาชแลกเรียบร้อยแล้วนำมาขัดอีกหนึ่งรอบ คุณจะได้ texture นะคะ เนื้อไม้ที่มีความเรียบและรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ขัดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากทาชแลกจากนั้นเนี่ยคุณก็นำมาทาสีเลยค่ะ เก็บงานให้เรียบร้อย ก็จะพร้อมเรียบร้อยแล้วสำหรับโต๊ะของเราพร้อมนะคะ พอเราได้ในส่วนของโครงเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ส่วนของไม้ท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการประกอบรวมร่างกันค่ะนะคะ การประกอบรวมร่างก็คือเราจะนำไม้ที่เราตัดได้ทั้งหมดเนี่ยที่ทำเรียบร้อยแล้ว มาวางเรียงกันที่พื้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะวัดขนาดเว้นช่องไฟว่าเราจะเอาโต๊ะของเราเนี่ยนะคะ เว้นช่องไฟขนาดไหนอย่างไร ในรูปเนี่ยในคลิปเนี่ยนะคะเบลนำบานพับประตูนะคะมา 2 อันมาเป็นเว้นช่องไฟนะคะเพื่อที่เราจะได้แบบกะคาดคะเนเอาว่าแบบประมาณนี้พอดีกับโครงโต๊ะของเราไหมนะคะเมื่อเราโอเคมั่นใจแล้วว่าเราจะเว้นช่องไฟขนาดนี้เราก็นำโครงโต๊ะค่ะพลิกกลับมาวางทับดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ความแม่นยำมากยิ่งขึ้นว่าโอเคสรุปแล้วเราจะ เอาขนาดนี้พอดีโต๊ะของเราแล้วนะคะก็เมื่อพอดีแล้วค่ะได้ตามความต้องการแล้วเราก็นำแม็กค่ะนะคะมายิงได้เลยค่ะโดยตัวที่ยึดไม้นะคะให้ติดกันเนี่ยนะคะเราใช้สายกระเป๋าค่ะเรานำสายกระเป๋ามาวางลงแล้วก็ยิงแม็กนะคะให้มันอยู่คงทนมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะได้เป็นโต๊ะ พร้อมใช้งานแบบนี้แล้วนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีเก้าอี้แบบนี้ค่ะและอยากจะเปลี่ยนเก้าอี้แบบนี้นะคะให้มาเป็นโต๊ะ camping คุณสามารถดูวิธีการทำตามคลิปของเบลได้เลยนะคะหรือว่าสงสัยตรงไหนสามารถเม้นเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะรวมไปถึงใครที่ต้องการอยากจะได้ไม้แบบนี้นะคะไม้ท็อปแบบนี้คุณสามารถสั่งกับเบลได้เลยนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะไปทักในแชทนะคะของเพจแค่อยากออกจากบ้านได้เช่นกันค่ะอยากจะได้กี่อันยังไงบอกมาได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึงติดตามด้วยค่ะแล้วคอยดูกันว่าแค่อยากออกจากบ้านในครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ